อยู่ดีๆผมปวดอุจจาระธรรมดาแล้วคิดว่าไม่มีอะไรพอถ่ายมาปุ๊บมีแต่เลือดออกมาเป็นถ้วยเลยครับผมก็ตกใจทีนี้ก็ยังไม่เป็นไรก็คิดว่าไม่เป็นไรมั้งสักครึ่งชั่วโมงก็ถ่ายอีกถ่ายประมาณสี่ครั้งจนผมไม่มีแรง
อืม อืม อืม
จนเพลียเลยใช่ไหมครับโอเค
จนเพลียก็ถึงมาหาคุณหมอครับ
ใช่ครับ ครั้งนั้นเราก็ได้รับทำการตรวจนะครับส่องกล้องนะครับ
อืม
ก็เจอว่ามีความผิดปกติ
ครับ
มีเนื้องอกก้อนเนื้องอกอยู่ในลำไส้
อืม
ใหญ่ส่วนปลายนะครับ ซึ่งก็ต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดสำหรับคนที่เป็นเนื้องอกหรือเรียกว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เราก็จะทำการผ่าตัดนะครับแล้วก็ต่อลำไส้นะครับ
อืม
หรือบางรายต่อไม่ได้เราก็จะยกเป็นอุจจาระออกมาทางหน้าท้องแบบถาวรนะครับ
อืม ครับเขาจะวิเคราะห์ตัวเองยังไงที่จะมาหาคุณหมอได้ครับ
ครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นเลือดที่ถ่ายออกทางทวารหนักเนี่ยครับเป็นริดสีดวงเนี่ยจะถ่ายออกมาปริมาณมากๆครั้งเดียว
อืม อืม
แล้วก็หยุดไปนะครับ เราจะสังเกตว่าจะเป็นเลือดสีแดงสด อันนั้นเป็นเรื่องของริดสีดวง
อ๋อถ้าแดงสด
ไม่มีมูกปนนะครับ
อืม
ไม่ได้มีลักษณะของปวดท้องนะมักจะออกปุ๊บแล้วก็หายไปหรือบางคนอาจจะออกกระปิดกระปอยก็มีนะฮะเป็นหยดๆก็มี
อืม ครับ
หรือแค่ติดกระดาษทิชชู่นะครับ
มี
หรือมีก้อนผุๆโผล่ๆใกล้ๆขอบทวารแล้วก็มีเลือดหยดติ๋งๆอย่างนั้นเป็นริดสีดวง
อืม ริดสีดวง
แต่เลือดที่ออกปริมาณมากๆนะ อย่างเช่นของคุณลุงเนี่ย ออกไม่ใช่ออกครั้งเดียวนะ ออกต้อง สามสี่ ครั้งติดกัน
อืม
นะครับ แสดงให้เห็นว่ามันต้องมีบาดแผลนะครับ หรือว่ามีเนื้อ งอกภายในที่สามารถมีการออกที่ทำให้มีแผลและเลือดออกปริมาณมากๆได้
อืม เยอะ อืม อันนี้วิเคราะห์จากเลือด
นะครับ วิเคราะห์จากลักษณะการถ่าย
สีเลือดก่อนนะฮะ
นะลักษณะการถ่ายก่อน
อืม อาการที่จะทำให้เกิดเป็นริดสีดวงได้มันคือ
อันนี้ส่วนใหญ่
อาการ เกิดจากอะไรครับ
ปัจจัยมักจะเกิดจากการที่เรามีการนั่งเบ่งนะครับอุจจาระนานๆ
อืม
อย่างเช่นบางคนติดนิสัยนะครับ เข้าห้องน้ำต้องถือหนังสือพิมพ์เป็นหนึ่งฉบับ
ครับ
นั่งอยู่ในท่านั้นประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันทำให้เกิดความเครียดที่บริเวณแถวแถวกล้ามเนื้อหูรูดตรงทวารหนักเนี่ยนะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ทำให้เยื่อบุที่เป็นเยื่อบุผิวด้านในเนี่ยมันเกิดแรงผลักลงมา
อืม
แล้วประกอบกับเส้นเลือดแถวแถวบริเวณกล้ามเนื้อหูรูดแถวนี้จะเยอะ มันก็จะเกิดเหมือนเส้นเลือดขอดร่วมกับเยื่อบุที่มันบานออกมาด้วย
อือฮึ
ก็จะเกิดเป็นตุ่มนะครับ ยื่นออกมากลายเป็นริดสีดวง
ทานน้ำน้อยเกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวครับ เพราะปกติเนี่ยคนเราต้องกินน้ำให้ได้อย่างที่บอกว่าสุขบัญญัติใช่ไหมแปดแก้วสิบแก้วเนี่ยนะครับ
อืม
ประมาณสองลิตรต่อวันเนี่ย
ครับ
มีส่วนครับ เพราะว่าจริงๆในร่างกายคนเราเนี่ยวันหนึ่งมีการเสียน้ำไปเรื่อยจากเหงื่อบ้างจากปัสสาวะบ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
น้ำที่ลงมาถึงจนกระทั่งเราเราจะจะถ่ายอุจจาระเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณสองร้อยไม่ถึงสองร้อยซีซีด้วยซ้ำไปมันหายไปหมดละถูกดูดซึมไปหมดละ
จากที่เรา จากที่เราทานไปสองลิตรนี่นะ
จากที่เราทานไปเรื่อยๆเป็นลิตรๆเนี่ยจริงๆลงมาถึงข้างล่างเนี่ยไม่ถึงร้อยซีซี
โอ้โห
นะครับ เพราะมันจะถูกดูดซึมระหว่างทางหมดละ
นี่แสดงว่าใครที่ทานวันหนึ่งน้อยกว่าสองลิตรเนี่ย มันลงมาเนี่ยแทบไม่เหลือ
มันจะแทบจะไม่เหลือใช่ใช่ครับ
และคุณก็ทานอาหารทุกวัน
ใช่ทานทุกวันมันก็เลยถูกต้องฮะแล้วทำอุจจาระมันแข็ง
มันเลยสะสมเป็น ที่เขาบอกแข็งเป็นหินนี่นะ
แข็งเป็นขี้แพะหรือแข็งเป็นหินเนี่ยเป็นจริงฮะเป็นจริงใช่ครับ
เรื่องจริงไม่ใช่คำล้อเล่นอะไรเลยอย่างคุณลุงนี่ห้าปีถือว่าหายแล้ว
เป็นจริงครับ นะครับ ถือว่าหายขาดครับ
แต่ก็ต้องมาพบคุณหมออยู่
แต่ควรจะแนะนำว่ามีการตรวจเป็นระยะระยะโดยการส่องกล้องสามปีห้าปีสองครั้งอันนี้
ครับ
อืม
ก็แปดปีแล้วผมก็เลยแนะนำ ครับครับเรียบร้อยนะครับคุณลุงผลเรื่องการส่องกล้องก็เรียบร้อยดีนะลำไส้ใหญ่นะส่วนปลายนะครับแล้วก็ส่วนลำไส้ที่เรายกออกมาหน้าท้องเราก็สามารถที่จะส่องเข้าไปดูได้ก็เรียบร้อยดีไม่เจอตุ่มอะไร
ครับผม ครับ ครับ
อืม
ครับ
ไม่เจอก้อนอะไรก็สบายใจได้นะครับอันนี้ก็คงทิ้งช่วงไปอีกหลายปีเลยกว่าจะส่องกล้องกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
แสดงว่าอ่าเรื่องของมะเร็งลำไส้เนี่ยมันส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตในการรับประทานอาหาร
ใช่ครับความเครียดนะครับเรื่องของกินเนื้อมากไม่กินผักนะฮะ
อ่า อ่า
เรื่องของการที่ทานเหล้าสูบบุหรี่ ความ
ดื่มน้ำน้อย
พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนานาใช่ครับอันดีที่สุดก็คือให้มีความหลากหลาย
อ่า
ทานอาหารให้ครบหลักๆห้าหกหมู่อย่างห้าหมู่อย่างที่เราเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อืม ครับ
ก็จะจะดีกว่าครับ
อืม